สวัสดีค่ะ จาก sure furniture ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่มาอีกแล้วจ้า ชัวร์ไม่เคยหยุดการพัฒนาจ้า สินค้าตัวนี้เราเรียกว่าสินค้าเก้าอี้เพื่อสุขภาพ ไปชมได้เลยจ้า เก้าอี้ Voice Not ค่ะ มีสองแบบนะคะ แบบมีหมอนรองศีรษะเป็นรหัส พี แอล หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง เอช นะคะ แบบไม่มีหมอนรองศีรษะเป็น พี แอล หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง แอล จ้า ส่วนขนาดนะคะ พี แอล หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง เอช นะคะ กว้างอยู่ที่ หกสิบสอง เซนลึกอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เซนนะคะ ส่วนสูงเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ปรับสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เซนค่ะ ส่วน พี แอล หนึ่งแปดหนึ่ง แอล นะคะ กว้างอยู่ที่ หกสิบสอง เซน ลึกอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เซนนะคะ ความสูงเริ่มต้นที่ เก้าสิบแปด ปรับสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยหก เซนค่ะ มาเริ่มต้นที่หมอนรองศีรษะของเรานะคะ คงเป็น พี พี ค่ะ ฉีดขึ้นรูปบุด้วยฟองน้ำหุ้มผ้าเม็ดสีดำนะคะ อันนี้ปรับขึ้นลงได้ถึง สี่เซนติเมตรเลยทีเดียวค่ะ ที่พักแขนเราบ้างนะคะ ที่พักแขนเราเป็น พี พี ฉีดขึ้นรูปนะคะ สอง ดี นะคะอาจจะเป็น อาร์ เอส นะคะ ปรับได้สองทิศทางค่ะ ปรับขึ้นลงได้แล้วก็เลื่อนที่พักแขนหน้าหลังได้ค่ะ มาดูระบบ mechanic ของเราบ้างนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ ปรับสวิงได้ ปรับล็อกได้ทุกตำแหน่งเลยนะคะ ส่วนพนักพิงนะคะ คงเป็น พี พี ฉีดขึ้นรูปหุ้มด้วยผ้าตาข่ายสีดำจ้ะ ข้อดีมีความยืดหยุ่นคงทนระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้นนะคะ พร้อมกับมีแผ่นรับแผ่นหลังนะคะ ช่วงล่างนะคะลดการปวดหลังได้ระดับหนึ่งนะคะ ส่วนเบาะนั่งนะคะ นั่งเป็นโครงไม้นะคะ หนาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะคะ บุด้วยฟองน้ำสีดำด้วยผ้าแมตตาข่ายนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบเก้า เซนลึกอยู่ที่ ห้าสิบ เซนจ้า ส่วนขาเก้าอี้ทั้งสองรุ่นนะคะ เป็นขาไนล่อนนะคะ ข้อดีของขาไนล่อนก็คือระยะยาวไม่เป็นสนิมเหมือนขาเหล็กจ้า ส่วนลูกล้อเป็นล้อ พี พี นะคะ ลดการขีดข่วนบนพื้นได้ดีมากนะคะ มาดูน้ำหนักของเราบ้าง น้ำหนัก พี แอล หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง เอช นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเลยทีเดียวค่ะ ส่วน พี แอล หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง แอล รับน้ำหนักได้ที่ หนึ่งร้อย กิโลจ้า